สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเวียงทองนะครับ วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเวียงทองวันนี้ก็มีควายของพ่อนิดนะครับ มาหนึ่งคู่นะครับ คู่แม่ลูกเนาะ คู่แม่ลูกนะครับ นี่ ตัวใหญ่นะครับ
ลูกตัวเมีย
ควายชุดนี้ ลูกตัวเมียนะครับ ตัวนี้สูงนะท่านผู้ชม น่าจะได้135บวกนั่นแหละครับ สูงครับ ลูกของเขาประมาณ120แล้วนะท่านผู้ชม ลูกกับแม่ใกล้เคียงกันแล้ว นี่ครับ น่าจะเป็นลูกสามเนาะ
ตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามนะครับ
สี่เรื่องในท้อง
แล้วอ๋อวันนี้มีสี่ในท้องด้วยท่านผู้ชม ซื้อสองได้สามนะครับ ควายของพ่อนิดวันนี้คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย นะครับ ซื้อสองได้สามนะครับ ในท้อง พ่อนิดบอกว่าน่าจะประมาณสัก2 เดือนนะครับ นี่ครับ สูงประมาณ135ได้ครับ ประมาณ135ลูกเขาก็120นะครับ ประมาณ120บวกลบนะครับ คู่แม่ลูกคู่นี้พ่อนิดเปิดไว้ที่ 70,000นะครับ70นะครับ 70,000ครับ ท่านใดสนใจอยากจะหาควายไปเลี้ยงนะครับ คู่แม่ลูกซื้อ2ได้3นะครับ ติดต่อพ่อนิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของพ่อนิดไว้นะครับ
หุ่นทานง่ายดิ
ท่านใดสนใจก็โทรมาต่อรอง ราคานี้ก็เป็นราคาเปิดนะครับ ต่อรองกับพ่อนิดได้นะครับ นี่น่าสนครับสายเลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ลงมาแล้วนะครับหญ้าก็เริ่มออกละเริ่มขึ้นละ ฝนลงก็เลี้ยงควายง่ายนะครับ มีหนองมีน้ำ
ง่ายหันนี่
นี่ สวยครับตัวนี้ <laughs> เนื้อหนังดีนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายแข้งถ่ายขาให้ แข้งขาใหญ่ท่านผู้ชม แข้งขาใหญ่ดี โอ้นี่ครับสวยสวย นี่ครับ หน้าตา
เงินอยู่2 ล้านเนาะ
สวยๆนะครับ ตัวนี้พ่อนิดเปิดไว้ 70,000นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรติดต่อพ่อนิดได้นะครับ วันนี้ก็ เป็น ที่ตลาดนัดบ้านเวียงทองก็ มีพ่อนิดนะครับนำควายมาแค่หนึ่งคู่นะครับแม่ลูก เมื่อคืนกับเมื่อวานฝนตกหนักนะครับ ที่เมืองแพร่ นายโฮมนายฮ้อยก็ ไม่อยากจะเดินทางนะครับ แต่วันนี้แดดแล้วครับ วันนี้เริ่มแดดแล้ว ก็มี พ่อค้านายฮ้อยเกษตรกรมานั่งคุยกันอยู่ 2-3 คนนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ใครที่มีวัวมีควายที่จะนำมา เปิดราคาขายที่ตลาดเวียงทองนะครับ ช่วงนี้ทางตลาดก็ เปิดให้ ซื้อขายกันฟรีนะครับ ขายได้ค่อยมา ช่วยค่าบำรุงตลาดนะครับ นี่ วันนี้มีหนึ่งคู่นะครับ สวยนะครับตัวนี้สวย ใหญ่มากท่านผู้ชมผมว่าใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่นี่
ขายดี
ท้ายเต็มหมดนะ นี่สวยจริงๆครับ ผิวสวยครับตัวนี้ยอมรับเลยครับควายตัวนี้ผิวสวย
นี่นะเอาลงเรียกนี่ถ้าตื่นตอนมันเข้าบ้านเนี่ย
นี่ครับ
วันนั้นคนจะ
หลังอะไรเต็มหมดนะท่านผู้ชม
ตอนเลย
สวยจริงๆครับตัวนี้สวยครับ แก้มแต้มนี่ครับถ้าสาย ควายงามครับน่าจะมองออกแล้วครับมีแก้มก็มีแต้มด้วยครับนี่ มีแก้มนี่ครับเห็นไหมครับ แก้มแต้มด้วยครับ นี่มีคอ คอก็มี อะไรเขาเรียกกันสายควายงาม <laughs> แข้งขาใหญ่ดีท่านผู้ชม
สามอ๋อ แต้มแก้มจ้ำสามห้องสูงเท้าไอ้ครับเป็นห้องอย่างก็
อ๋อมีครบนะครับพอนิดบอกว่า
มีถุงเท้า
<laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำแก้มอย่างเหรอ
สามแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำ คออย่างเหรอ
ขอสามห้อง
คอสามอ่อง
สามบล็อก
อ๋อมีคอ
ใต้มะนาวตัด
นี่ท้ายมะนาวตัดนะครับขา
คอปลาดุกอีกครับปลาหมอ
ครับ <laughs> มีสูตรไอ้ดูควายอยู่ครับ สวยนะครับตัวนี้สวยนะ
เขากันจ้อน เขากันจ้อน
คนนี้รวมเป็นควายเข้าลักษณะนะครับ สวยสวย งามเนาะมีตีเลี้ยงสุดยอดไข่มีตีเลี้ยงเนี่ยไปเลี้ยงได้เลยเนาะ <laughs> เอาไปพัฒนาต่อเนาะ
ได้
หาพ่อพันธุ์ดังๆใส่เข้าไป นี่
เป็นควายบ้านเราเนี่ย
ครับเป็นควายมาจากเมืองแพร่เนี่ยครับ ควายมาจากแพร่เนี่ยครับ ลูกเขาก็เอาไปพัฒนาได้นะครับ ใหญ่นะผมว่าใหญ่นะ ลูกของมันโมโหสายปอกครับ
ควายปล่อยฝูงแล้วบ่ฮู้มันอยู่
อ๋อ
ก็ดีห้อง
นะ แม่พ่อแม่เขาโค้งใหญ่ สวยๆครับ ใครที่จะหาควายไปเลี้ยงนะครับเกรดดีๆหน่อยนะครับ เลยสายเนื้อมาแล้วนะครับเลยสายเนื้อมาแล้วเอาไปพัฒนา
ต้องไปซ่อนไหนไปซ่อนก็บนนิดนี่
ติดต่อพ่อนิดได้อยากได้สไตล์ไหนแบบไหนสายเนื้อสายเลี้ยงครับ โทรหาพ่อนิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์พ่อนิดไว้นะครับ อยากได้แบบไหนให้พ่อนิดหาให้ได้นะครับสำหรับควายนะครับ ทั้งวัวทั้งควายครับพ่อนิดแก
มีแต่ควาย
อยู่ในวงการ
มีแต่ควาย
ถนัดควายเนาะ พ่อนิดนี่ถนัดควาย
ขนาดไปแต่ควาย
<laughs> พ่อนิดนี่จะถนัดควาย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด หาควายเก่งนะครับพ่อนิดนี่ไม่รู้แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ตั้งใดนี่พ่อนิดหาเจอหมดนะครับ <laughs> อยู่ในป่าในโคตั้งไหนก็หาเจอหมดเนาะ <laughs> สุดยอดนี่
เจอหมดอะ ใจก็ทักเข้าไป
ก็ควายเมืองแป้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อพ่อนิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์พ่อนิดไว้นะครับ งามๆครับผมนี่ครับปอนิดครับ <laughs> เจ้าของควายนะครับ <laughs> ครับสำหรับแต่ตลาดเวียงทอง วันเสาร์ ที่ 9 กรกฎาคมพ.ศ. 2565 ก็มีควายมา1คู่นะครับก็ขอ ปิดคลิปสั้นๆตลาดนัดเวียงทองไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม